สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew Channel อีกแล้วพี่น้องจ้า มา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินหยังวะติ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดนะคะ เฮามาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า ก่อนอื่นเนาะ พริกป่น เฮ้ย เพิ่นว่า ใส่บ่หลายดอก ใส่หน่อยนึงจ้า น้ำตาล น้ำส้มสายชู เปรี้ยวนำเด้อจ้ะ Nang Mew กินนี่ เปรี้ยวตาม เปรี้ยวนำนะ ไม่เปรี้ยวตามนิสัยเนาะพี่น้องจ้ะ หอม บ่ใส่กระเทียมเจียวเด้อค่ะ เพราะว่า Nang Mew บ่มี บ่ได้เจียวจ้ะ ลืม เฮ็ดแบบสายย่อเนาะ นั่นล่ะค่ะ น้ำปลา จักน้ำปลาอย่างดีจักบ่ดีล่ะค่ะ เข้มขนาดนะคะ เอามาโคเลโคเลโคเลกันเลยค่ะ มาโคเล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 นะ อันบ่ได้ใส่อันผงอันน้ำตกด้วยจ้ะ หาบ่เห็น บอกตามตรงจ้ะ มาหาบ่เห็นก็เลยเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เนื้อสดๆ นี่ล่ะเนาะ Nang Mew ก็เนี่ยค่ะ อยากเห็นว่าคักๆ บ่พี่น้องจ้า อ่ะ ค่ะ เอาหลายยายห่าง หิวค่ะ นี่พริกจี่ พริกจี่ พริกจี่ 2 ไม้ เก็บอยู่สวน เก็บอยู่สวนแล้วก็มาจี่ อ่ะ อย่าพี่น้องบ่เห็น บ่เห็นก็เบิ่งเอาไว้ในใกล้ๆ นี่ล่ะ กะปินะคะ กะปิ กะปินี่ ที่ตักออกมาหน่อยนึงจ้ะ ไว้ถ้าจ้ำกับบักพริก มาลงมือกันเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ แซ่บๆ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ รสชาติเป็นแบบใด อ๋อ สุดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เปรี้ยว แต่ใจขนาด มา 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 บ่เผ็ดเด้อ เพราะว่า Nang Mew มีพริกจี่อยู่ ใส่ตะเกียบบ่เป็น อัน Nang Mew บ่มีเตาอันเนี้ย Nang Mew ก็ใส่ขัวเอาอะ ขัวให้มัน แบบ ว้าพี่น้อง รสชาติแบบ บักพริกอ่อนเนาะ เผ็ดอยู่เด้ว่าบ่เผ็ดก็ได้ นั่น ไปหาตะเกียบกันเด้อ ได้มาแล้ว ต้องหัดเฮ็ดเนาะพี่น้องจ้า อันใดเราบ่เฮ็ดบ่เป็นเราก็ต้องเรียนรู้ไปเนาะ นั่นล่ะค่ะไปหาตะเกียบ มาบัดนี้ ลูกกับสามีเพิ่นกินสปาเกตตีจ้ะ เพื่อน Nang Mew เนี่ยกินสปาเกตตีบ่อยๆเด้ เพิ่นมัก ก็เลยเฮ็ดให้กินบ่อยๆจ้ะ มักกินแล้วง่าย Nang Mew นำ ง่ายพร้อมป้าเห็นไหม มาได้งานหม่องใหม่ ไปเฮ็ดงานหม่องใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ หม่องเก่าบ่เฮ็ดแล้ว ที่สำคัญอ่ะ มันใกล้บ้าน ไม่ย่างไปก็ได้ คือกัน แซ่บหลายพี่น้อง มา จักหน่ะแม่จ่มหยังวะติ สามหน่วยพร้อมกัน เก่งบ่ เก่งบ่นะ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง มันอ่อน บักพริกอ่อน มันเลยบ่เผ็ดปานใด ไปหาเห็ด จักไปเห็นแต่เห็ดอีหยังดอกพี่น้อง จักเห็ดหยังบ่ฮู้ บ่ฮู้จักเห็ดเลย เห็ดดอกเหลืองๆ นั่นแหม คล้ายๆ เห็ดหน้างัวเนาะ Nang Mew ไปสัมภาษณ์งาน เขาถามว่า ฮอบบี้เธอคืออะไร งานอดิเรก ยูทูบเบอร์พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย โทษค่ะ เลอ ป๊าด เพิ่นเว้าเป็นตาม่วนแท้ละว่ะ ไปสัมภาษณ์งาน แซ่บหลาย เบิดพอดี เบิดเกลี้ยงแล้ว มันนี่เกลี้ยงตับเลยพี่น้อง แล้วมาก็สิกินได้หลายแน่ค่ะ เอาไว้กินมื้อหน้า คลิปหน้าเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่ รักๆ และคิดถึงทุกๆ คนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แมวแน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ รักษาสุขภาพด้วยจ้าพี่น้องจ๋า รักๆ และคิดถึงทุกๆ คน แซ่บๆ งวดหน้า คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ